สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อพี่น้อง ตอนนี้สาวหนองปลาตองอยู่ที่บ้านธาตุตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์จ้ะพี่น้องจ้ะนี่บรรยากาศ ทั้งหลัง ทั้งข้างสาวหนองปลาตองนี่สาวหนองปลาตองก็นั่งอยู่ริมสระ มาพี่น้องสาวหนองปลาตองพามาชมค่าย แอดเทวดาพี่น้องนี่นี่ เขาบังหนึ่งจ้ะพี่น้อง มือน้ำเป่ามาพัดเองจ้ะพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศพี่น้อง อยู่ที่บ้านธาตุตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์จ้ะพี่น้อง อ่ามาบัง เขาบังเดียวพี่น้องแอดเทวดามื้อนี้ เป่ามือน้ำกำลังพัดบั้งไฟอยู่พี่น้องครับอ่ะพี่น้องนี่ก็คือบุญประเพณีบ้านธาตุตำบลธาตุอำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องจ้ะ
มื้อนี้มื้อน้ำ
อ่ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ ให้กำลังใจสาวหนองปลาตอง ให้สาวหนองปลาตองได้ทำคลิปให้พี่น้องได้รับชมต่อไปเรื่อยๆนำเด้อจ้า
เทวดาสอ เป็นกระรอก
อ่ะพี่น้องหมัดเด็ดหมัดใหญ่วันนี้ ปีศาจหางบ้านหัวเมือง อ่ะพี่น้อง แอดเทวดาอ่ะพี่น้อง มื้อนี้ลุ้นลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้อง ให้พี่น้องก็เบิ่งบรรยากาศชมบรรยากาศ พัดบั้งไฟล้างบั้งไฟจ้ะพี่น้องจ้ะ มือน้ำเป่า จ้ะพี่น้องมื้อนี้มาพัดเองเลยพี่น้อง
ฟังเสียงเอาเป็นยังไงเสียงม่วน
พี่น้องมื้อนี้ก็มาเป็นกำลังใจให้กับค่ายแอดเทวดาพี่น้อง มื้อนี้ฟอร์มดีพี่ ลำโตดีพี่น้องหางงามพี่น้อง
แล้วมันมันไอ้ลางแล้วก่อนหมู่
เต้นเขียวๆ
อืม
ปีศาจหางจากหัวเมือง เทวดา
พี่น้อง เอ๊ดเทวดากำลังนำบั้งไฟเข้าฐาน อุ้ยสะออนมือต่องามหลายพี่น้อง
ต่องามเนาะ
งามหลายเนาะอีหล่าเอ้ย
งานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลธาตุนั้นนะครับเราจะจัดกันทุกปี
น้องทีมงานก็ได้นำบั้งไฟขึ้นบนฐานแล้ว
หลังจากวันวิสาขะหนึ่งวันก็จะเป็น ขบวนงาน ขบวนแห่นะครับ วันถัดมาคือในส่วนของเป็นงาน วันจุดบั้งไฟนะครับซึ่งเป็นงานบวงสรวงนะครับเจ้าพ่อศรีคอนเตา รวมทั้งหลวงพ่อกายสิทธิ์ ภูผาเขียวนะครับ ซึ่ง ที่เป็นที่สักการะบูชาของพี่น้องเราทั้งตำบลธาตุนะครับนะครับพี่น้องนะครับ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ ครับก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับในส่วนของงานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับในวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็ขอเชิญพี่น้องนะครับร่วมงานอนุรักษ์และสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟตำบลยางสว่างนะครับที่องค์การบริหารส่วนตำบลยางสว่างที่สี่มิถุนายนนะครับ
พี่น้องตอนนี้ทีมงานกำลัง มัด ล็อกหางบั้งไฟพี่น้อง
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ซึ่งบั้งไฟนั้นเราก็
พี่น้องก็ชมบรรยากาศ
เป็นบั้งไฟขนาดช่องห้านิ้ว
ไปพลางๆพี่น้องในการ
นะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ
ตกแต่งบั้งไฟ บนฐานพี่น้อง
องค์การบริหารส่วนตำบลยางสว่างร่วมกับพี่น้องชุม ชน ตำบลยางสว่างนะครับร่วมกันจัดงานอนุรักษ์และสืบงานสืบสานงานประเพณีบุญบั้งไฟ นะครับซึ่งจัดกันมาหลายสิบปีเช่นกันนะครับตอนนี้ท่านนายกเดชาแขกคำเขียวท่านก็มาให้กำลังใจพี่น้องเราชาวตำบลธาตุเช่นกันนะครับรวมทั้งท่านสจคมกฤษนะครับซึ่งเป็นสจ ขวัญใจประชาชนเขตสองของเรานะครับมาร่วมให้กำลังใจ กับพี่น้องเราชาวตำบลธาตุนะครับ
ท่านถึงเวลาเด้อจะประกาศให้ครับวันที่สี่ ผมพ่อต้องหันท่านเด้อ ไปพ่อกันอยู่หันครับบ้านยางสว่างเฮา บุญประเพณีวันที่สี่มิถุนาสองห้าหกเจ็ด นะไปเบิ่งไปแย่งไปมีแห้งเบิ่งน้ำกันครับบุญประเพณี บุญไรบ้านกล้าสายหมอก อ่าเป็นไปได้ก็ให้
อันนี้คือบรรยากาศหน้าฐานพี่น้อง
ท่าน นายก เอาซื้อบังไฟไทยไปมาจะปิดไทยก็ได้ครับ เป็นไปได้ถ้า
ตอนนี้การ
หมดเวลาเขาจะประกาศให้ด้วยท่านเด้อ
แต่งตัว มัดหางไฟก็ผ่านไป
ขอบคุณล่วงหน้าครับ
ได้
หลังจากนี้เทวดาจะเป็นหน้าที่ของทีมงานสราชวงศ์
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง
ให้ท่าน ทำการ ทยอยกันต่อไปนะครับเพราะว่าฐานอยู่ไกล ในการเตรียมตัวด้วย นะครับอาจารย์สร้าง กับผู้นำเขาให้ประสานกันด้วยนะ
อ่ะพี่น้องการตกแต่งอยู่บนฐานตอนนี้ก็ผ่านไป เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วพี่น้อง อ่ะพี่น้องพี่เลี้ยงกำลังสิทำการ สอดต่อ ต่อสายไฟพี่น้อง
บังไฟบางนี้คือคิวที่เจ็ดเด้อพี่น้องเด้อทีมงานไปคงผิวไหวนะครับคิวที่เจ็ด เอาเลื่อนมันเป็นสมมติว่าผู้ใดอยู่ที่สิบสามไปอยู่สิบสี่มันเป็นสิบสามนะครับแต่ก็ไม่หยุดเนื่องจากว่ามีหนึ่งคิวนะครับไม่มานะครับเลื่อนมา เลื่อนมาหนึ่งคิวนะครับเลื่อนมาหนึ่งคิวนะครับ ท่านผู้ใหญ่บุญจันทร์เป็นคิวที่สิบนะครับผู้ใหญ่บุญจันทร์ลาเมือง คิวที่สิบ ขอความอนุเคราะห์ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องทุกคนได้ทราบนะครับ บั้งไฟประเพณีบ้านธาตุตำบลธาตุ
แอดเทวดา
ไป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  ไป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 ดันไปดันไปดันไป โอ้โห สุดยอดของการเดินทาง
โอ้ ที่นี่เลยแอดเทวดา
มีคอบอมีคอบอ
โอ้ย
บินกัก บินกัก เยี่ยมจากบ่ มีคอบอ ลากไปลูกลากไป โอ้ยยังค่อยชีวิตพอเต้เลยเว้ยขึ้นในกระด้างง่วง ได้ได้ยังสิบปีโอเคแล้วล่ะ มันก็ยังค่านี้มาเถอะ มีคอไหม มี
อ่าโยกปิดเรียบร้อยพี่น้อง โปรดติดตามรับชม ไปสิได้มากได้หลายส่ำใดพี่น้อง
พี่น้อง บรรยากาศ แน่นอนของเพิ่นแอดเทวดาปีศาจหาง อ่ะพี่น้องบรรยากาศพี่น้องดีใจ พูนพี่น้องบั้งไฟยังอยู่สูงอยู่พี่น้องพู้นน่ะ อยู่บักสูงหนึ่ง เหลี่ยมแมบแมบแมบอยู่ มีลุ้นมีลุ้นพี่น้องมีลุ้น เบาเป็นเบาพี่น้องคอยขยับคอยเคลื่อนคอยหมุนพี่น้อง เคลื่อนตัวช้าช้าพี่น้องเบาเป็นเบาอ่ะพี่น้องเพิ่นก็ลุ้นก็เห็นไปนำกันพี่น้องอ่ะลุ้นไปนำกันพี่น้องว่าสิได้มากได้น้อยส่ำใด กับบั้งไฟบั้งนี้
ยังเบาและเบาอยู่ จังหวัดได้มาเป็นผลนะครับ
เวลา สี่ร้อยสามสิบห้า คะแนน สวัสดีค่ะ